สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูแอ๋วนะคะ วันนี้ครูแอ๋วก็ไม่พลาดที่จะนำสูตรดีๆนะคะ จากเจ้าแตงกวานี้นะคะ มาบอกสูตรกันนะคะสำหรับสาวๆนะคะ ที่โดนแดดแล้วทำให้หน้าเรามันไหม้นะคะ แล้วก็สาวๆที่มีผิวหน้าที่แห้งกร้านนะคะ เราก็จะเอาเจ้าแตงกวานี้นะคะ แล้วก็ผสมกับเจ้าตัวโยเกิร์ตนี้นะคะ เป็นรส original นะคะ เป็นรสธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ เราก็จะใช้สองอย่างนี้นะคะ มาเป็นตัวช่วยในการ ดูแลผิวของเรานะคะ ไม่ให้แห้งกร้านนะคะ ไม่ให้ผิวเรามันแสบมันไหม้นั่นเองนะคะ ส่วนขั้นตอนการทำก็ง่ายๆนะคะ เราก็ล้างแตงกวาให้สะอาดนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะคะ ส่วนผสมต่อมาก็จะเป็นเจ้าตัวโยเกิร์ตนี้นะคะ เราก็จะใช้ส่วนผสมของเจ้าตัวโยเกิร์ตนะคะ ประมาณ สาม ช้อนชานะคะ เทลงไปเลยค่ะ สาม ช้อนชาเท่านั้นค่ะ เราก็นำส่วนผสมนี้นะคะ ไปปั่นรวมกันเลย แล้วก็จะได้เป็นเนื้อสมูทตี้แบบนี้กันเลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นเจ้าเนื้อแตงกวาและก็เนื้อโยเกิร์ตนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการมาร์กหน้าเราเลยนะคะ เราก็ทำการล้างหน้าล้างตาให้สะอาดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ส่วนผสมนะคะ ทำการมาร์กลงบนใบหน้าของเราเลยนะคะ โดยมีวิธีการนะคะ เอาเจ้าตัวแตงกวานี้นะคะ เกลี่ยบนใบหน้าของเราเบาๆนะคะ มันจะเป็นในแนวทางของการมาร์กแล้วก็การนวดเบาๆด้วยนะคะ ทุกคน ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะคะ จนทั่วใบหน้า และก็มาร์กทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยล้างออกนะคะ ทำเป็นประจำแบบนี้นะคะ ครูแอ๋วแนะนำให้ทำเป็นเวลากลางคืนนะคะ ทำแล้วนะคะ แล้วก็ล้างหน้าให้สะอาด แล้วก็ทาครีมบำรุงผิวก่อนนอนได้ตามปกติเลยจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูแอ๋วคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กด ซับสไครบ์ นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของครูแอ๋วต่อไปด้วยนะคะ แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ